ฝนตกก็เลยหาเวลาว่างมาเฮ็ดกวนบักม่วง บักม่วงมันหลายแม่จ้ะวันนี้สิกวนบักม่วง ไว้ถ้ากินโดนๆขั้นตอนนี้ล้างคือบักม่วงมันสุกได้ที่แล้วล้าง แล้วบัดนี้ก็ ล้างทำความสะอาดแล้วก็สิไปคั่นเอาแต่เนื้อมัน คั่นเอาแต่เนื้อแล้วสิไปกวน สิเฮ็ดแบบใส่สูตรงาขาวงาดำกวนได้ที่แล้วก็สิขั่วงาขาวงาดำลง อันนี้สิล้างก่อนค่ะ เอาบักม่วงมาเล่นะคะนี่ ให้หลายๆอย่างเนี่ย สีมันสิสวย ออกเหลืองๆแล้วบัดนี้ก็ใส่บักม่วงแรดน้ำค่ะนี่ม่วงแรดนี่ม่วงแรด กวนใส่กันมันสิได้ รสชาติมันสิได้ทุกรสมันสิแซ่บ อันนี้น้ำดอกไม้ค่ะนี่ ถ้าน้ำดอกไม้ น้ำดอกไม้โบราณค่ะ อันนี้บักม่วงแรด หลังจากล้างเสร็จก็สิมาคั่นเอาเนื้อเขา นี่ทีนี้ที่บ่เอาค่ะ คัดอันใดที่มันดีก็เอา อันใดบ่ดีก็คัดออก อันนี้คือวิธี เอาเนื้อออกจากเปลือกนี่กำให้แล้วก็เอาช้อนขวดเอา มันสิออกง่ายนี่ค่ะ มันสิง่าย มันสะดวก สำหรับหน่วยใหญ่มัน เฮ็ดไปเรื่อยๆจนกว่ามันสิเสร็จพุ่นนะคะ ว่าสิได้กินก็ลำบากจักหน่อย นี่น้อยๆมันนี่กำ แล้วก็ใส่ช้อนขวนออก หลังจากที่บีบในมันออกแล้วค่ะนี่ เป็นเนื้อบักม่วงล้วนๆแล้วก็สิไปกวน เดี๋ยวสิไปก่อไฟกวนแล้วค่ะนี่ เดี๋ยวติดตามตอนต่อไป ไม้นี่สิเอามา กวนบ่ต้องใส่ทัพพีบ่ต้องหยังค่ะไม้นี่มันก็คือแบบโบราณเพิ่นเฮ็ด มันยาวก็เอาใส่ว่าจับบ่ให้มันร้อน ไฟแบบที่ว่าบ่ให้มันแห้งจนเกินไปบ่ให้ค่อยจนเกินไปให้พอดีพอดีแล้วก็ข้างกะว่าก้นหม้อบ่ให้มันไหม้เร็ว ไม้นี่ใส่ได้ทั้งสองอย่างทั้งคนไฟทั้ง คนหม้อ เฮ็ดแบบโบราณโบราณยายเราพาเฮ็ด เอาโบราณมาใส่นี่ก็มาพาย พายอาศัยว่าก้นหม้อบ่ติดนี่ พายจนกว่ามันสิได้ที่พุ่นล่ะจนว่าเหนียว พายไปนำเรื่อยๆเรื่อยๆปล่อยไฟขึ้นให้มันเรื่อยๆเรื่อยๆมันเดือดได้ที่ก็ กวนแล้วถ้าเราเมื่อยเราก็รอเบิ่ง ถ้าไฟมันนี่เราก็ค่อยกวนเบิ่งก้นหม้อเรื่อยบ่ให้ติดก้นหม้อบ่ให้หม้อไหม้ถ้าหม้อไหม้มันสิเฮ็ดให้รสชาติมันเปลี่ยน ถ้าเราคนเรื่อยๆนี่ถ้ามันได้ที่บ่ให้ไฟแรงจนเกินไปบ่ให้ไฟค่อยจนเกินไปให้มันมีไฟตลอด แล้วมันสิเฮ็ดให้บักม่วง มีได้กลิ่นดีหอม แล้วกินแล้วก็สิแซ่บ คันต้มบ่สุกมันก็เฮ็ดให้เน่าได้ ยายเลาว่าให้ ที่เราเคยเฮ็ดมาเลาว่าให้มันออกบ่ต้องให้มันซ้ำสีซ้ำให้มันสีโอเค พอเนิบๆแล้วก็เอาออกมาตากมันจั่งสิได้ที่ ถ้าเฮ็ดสีเข้มเกินไปเวลาเราไปตากมันสิออกดำๆ ถ้าเราย้านว่ามันหวานจนเกินไปเราก็เอาเกลือตัดหน่อยหนึ่งคือเราเฮ็ดของหวานทั่วไปนั่นล่ะเอาเกลือใส่หน่อยหนึ่งบ่ต้องใส่น้ำตาลเพราะว่าม่วงมันหวานอยู่แล้วแล้วมันออกเปรี้ยวอยู่แล้วแล้วเราเกลือใส่อีกมันสิเป็นสามรส มันสิพอดีมันสิกลมกล่อม หลังจากนั้นก็สิเอางามาคั่วแล้วก็สิโรยเฮ็ดสูตรใหม่เบิ่ง เป็นการทดลองแล้วเฮ็ดให้มันหอมให้มันกล่อมลองเบิ่งเวลาหยำมันสิมันใส่กันบ่ นี่เริ่มเดือดได้ที่แล้วค่ะ เริ่มมีกลิ่นหอมเริ่มเดือดแล้ว นี่สิเอาเตยเพิ่มลงเด้อค่ะให้มันหอม ลงใส่กันให้มันออกกลิ่นเตย จะได้หอมกลมกล่อมใส่กัน มันเริ่มหอมแล้ว แล้วมันนี่มันสิเริ่มสุกแล้ว เริ่มเดือดเริ่มหอมแล้วใกล้สิได้กินแล้ว จากเฮ็ดอันนี้ได้ที่แล้วบัดนี้ก็สิปล่อยพักไว้มันเย็น เย็นแล้วก็สิไปเทใส่ถาดเอาถุงรองเทใส่ถาด เอาไปตากเพราะมันได้กล้ามได้ติดถุงแล้วเราก็ไปผาดเลย ได้ที่แล้วก็มาตัด ตากแห้ง 2-3 เดือนแล้วได้ที่แล้วก็มาตัดตัดแล้วก็
เก็บไว้กิน
เอาไว้เก็บ กินเก็บไว้กินโดนได้เลย อยากกินยามใดก็ได้กิน อันนี้คือน้ำอัญชันค่ะนี่สิมาผสมกับน้ำม่วงทดสอบลองเบิ่ง แม่มันว่าเป็นพิทยานจ้ะ นี่จะไปเยี่ยนคนไทยเฮ็ดมา เนี่ยมันออกมาเป็นสีคล้ายๆสีม่วง สีธรรมชาติ สีดอกอัญชันนะคะนี่ ผสมกับน้ำมะม่วง ขวดงาไปโรยหน้า ขัวจนกว่ามันหอมหอมแล้วแล้วก็จะไปโรย มันออกเหลืองมันจะสิหอมออกน้ำมันงา ทีนี้ขัวงาดำมัน ใส่งาดำหนาหนึ่งใส่งาขาวหนาหนึ่ง ขัวให้มันหอม อันนี้กวนเสร็จแล้วเด้อค่ะนี่เราสิมาเทลงใส่ถาดแล้วก็จะเอางาโรยหน้า เทแล้วก็ค่อยเคี่ยเอา เฮ็ดจักสองถาด หน้างาขาวหน้างาดำ หลังจากโรยงาเสร็จแล้วก็เตรียมสิเอาตากค่ะ สองมือก็เก็บได้เลยค่ะ เอาไปตากสองมือ พอแห้งแล้วเราก็ตัดตัดแล้วก็ก่อไว้ถ้ากินหลายมือได้ เสร็จเรียบร้อยแล้วนี่
จูงมันเขินอยู่นี่ ลูกจูงแม่ก็คือนี่แม่สิจูงลูกนะเล่นโทรศัพท์หากัน
ไฟชาร์จมันอยู่ไสวะ ไปถือออกมาบ่หันเด้
คือยากหลานเด้ ให้แม่จูงอยู่แม่
ไปไสเหรอไอ้เหล่ นี่ล่ะ
เออ
ไปไป
เออขึ้นมาเลยงามอยู่ แล้วก็มาก่อ เออ เออ เออเนาะ โอเค
บ่อยากหลานตาย
ย้านเบาหวานน็อกตาย
สร้า งสร้างมัน
น้อยๆกูจักว่า
อยากกิน อยากกินสปอนเซอร์อยากกินใครอยากกินแน่